ไม่
ไม่ผมถามจริงอะพี่ไปรับงานกันโดนกระทุ้งคอมาเนี่ย
พี่ไม่ไลฟ์อ่ะพี่ทำงานเถอะ
เออ
จบไปค่อยไปก็ได้
ไม่แล้วคืนนี้ผมจะอ่ะแล้วคืนนี้ใครจะใครจะเล่นเกมแวร์บายมิกับผมอะ
เออ งานการไม่ทำ
พี่อยู่เหรอ
เราเนี่ย
พกมาแม็กเดียวเนี่ยตอนนี้
ไม่รู้อ่ะ
ไหนบ้างแล้วผมจะเล่นกับใคร พี่ดูดิพี่ก็ปล่อยให้ผมเหงา
นี่พี่ตี
อยู่ด้วยกันได้ไหมล่ะวันเนี้ย
อ่ะเต็มแล้วเนี่ย
ตีพี่ใส่เลย
ได้ไหมอยู่ด้วยกันได้ไหมพี่วันเนี้ย ต่อต่อเวทโดนแบนเหรอครับโดนครับอะไรพี่ พี่อยู่ได้ไหมวันเนี้ย
มึงเข้าใจว่าตอนนี้มันเจ็บคอใช่ปะคือถ้ามันหายเจ็บคอเมื่อไหร่เท่ากับว่ากูจะป่วยทันทีเลยกูจะขั้น
สจอา
ให้ให้ผมแยงให้ไหมผมแยงให้ไหม
บาท
ต้องหายไป
น้องแกง JAK ใช่ไหม พอดูลูกพี่ติดคุก พี่อยากจ้างพวกน้องไปงานโชว์ตัวในคุกคลองเปรมให้ลูกชายดู เหมาเต็มวงคิดกี่บาท เอาลุงลุงอะไรนะ ลุงแม็กมาด้วยนะ ขอราคาเหมา
สจจ๋าครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ตี พี่ตี พี่มานี่หน่อยพี่ตีผมมีเรื่องจะบอกอ่ะมานี่ก่อนพี่ตีมานี่ก่อน เดี๋ยวพวกมึงพวกมึงพวกมึงตรงนี้ฟังเลยนะ แป๊บนึงเดี๋ยวอ่านให้ฟังมันมีคนมาติดต่องาน
อ่า
มีคนมาติดงานเขาบอกว่า อันนี้อันนี้คนที่คนที่เขาอันนี้มาเขาเขาชื่อสจจ๋าพี่ เขาบอกว่า น้องน้องน้องแก๊ง JAK ใช่ไหมพอดีลูกพี่ติดคุกพี่อยากจ้างพวกน้องไปงานโชว์ตัวในคุกคลองเปรมให้ลูกชายดูเหมาเต็มวงพี่คิดกี่บาทเอาลุงลุงอะไรมานะลุงแม็กด้วยนะขอราคาเหมาเขาบอกเงี้ย
น้องๆมีความสุขแล้วเข้ามา
วันนี้ มีร้านเกมสนใจหรือเปล่า
ร้านเกมเหรอแบบเล่นเกมอื่นอ่ะเหรอ
ใช่ Boat Together เล่นได้สี่คน เผื่อมึงสนใจ
ชื่อเกมอะไรนะครับ
เล่นได้แปดแล้วพี่โบทเกเตอร์เล่นได้แปด
แปดมึงไปบอกนัดเขาว่ากูไม่เล่นนะวันเนี้ย
ดิวอยากเล่นลุงดิวอยากเล่นจัด มันบอกอยาก
ลุงลุงครับมันเล่นได้แปดคนนะครับลุง
มันบอกอยากพายเรือคู่กับลุง
แปดคน
เกมเป็นเกมรูปพายเรือเนี่ยเหรอครับ
ใช่
เล่นไม่ได้นะวันเนี้ยมึงเล่นกันเลยนะ
เป็นไร
พี่ติเขาบอกเขาเจ็บคอเขาไปรับงานกระทุ้งคอมาครับ
หวัดลงคอแล้วเนี่ย
เนี่ยอยู่ไอ้ตอสเนี่ยไอ้ตอสอยู่เนี่ย
อยู่ไอ้ตอสมันตั้งแต่แรกแล้ว
เหรอ
คุย
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยเขาอยู่เนี่ยครับลุง
เป็นไรไปรับงานกระทุ้งคอมาเหรอ
ใช่ครับ
มีแนวอื่นไหมครับลุง
ไม่ได้ stream ไม่ได้
แนวอื่นไม่มีเลย
เฮ้ย
เป็นไรเดเจ็บคอ
ใช่เดี๋ยวจะป่วยเดี๋ยวจะตัวร้อนเดี๋ยวใจนี่แล้วเนี่ย
ใช่กูก็เป็น
อยู่คือน้ำลาย
กูหายละ
ใครทับฤดูชัวร์พี่อันนี้ผมพุ่งตรง
เออแต่ตอนนี้เป็นกันเยอะนะลูกกูก็เป็นสองคนเลยนะ
มันหนาวจัดเลย
เมื่อเช้าผมไปนั่งในห้องน้ำผมน้ำมูกไหลแล้วก็ออกไปจากห้องน้ำแล้วก็หายแล้ว
มึงน่าจะติดมาจากพวกอมวยมั้ง ก็อมวยออกไปข้างนอกไงพวกเราน่าจะไม่ติดอยู่แล้ว
รออะไรอ่ะ
เพราะกูก็ติดมากับลูก
พี่ชอบแปะๆตอนเช้าพี่น่าติดหวัดตอนนั้นแหละ
อืมพี่ชอบดูดพิษอ่ะ
อ้าวพี่คืออะไรเนี่ย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
กูน่าจะติดมาเพราะกูเลียเลย
<laughs>
แบบแบบเลยอะ
เขาชอบทาสี
พี่ไหวไหมเนี่ยพี่แล้วแววไวมีคืนนี้ยังไงเนี่ย
ลูกอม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 ช่วยได้นิดนึง
ไม่
ช่วยได้จริง กูกินลูกอมกูหายเลยหมายถึงหายมันก็ไม่ได้หายอะแต่มันก็แบบดีขึ้นอ่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดิไปซื้อ
ทำไมพี่ใช้ผมสีม่วงเลย
เสือก
พี่แต่งคู่กับใครดิ พี่เต๋
เสือก
เฮ้ยเธอมันห้าสิบแล้วนะไอ้ตีเฮียมันไวจังวะ
พี่หนึ่งหนึ่งกับผมได้พี่ตีตอนเนี้ยเอาป่ะ ผมผมต่อให้ผมใช้กระบี่ เอางี้
ซื้อนะไม่ต้องบอกให้ใครซื้อนะ
ผมผมต่อผมต่อผมต่อให้ผมมัดมือขวาข้างเดียว ถือกระบี่มือซ้าย
เขาส่ง key Steam มาให้หมดเลย
อ๋อโอเค
แปดคน
แต่หามา
แปดคนครับลุงแปดคนครับ
เดี๋ยวรอหายกันเดี๋ยวค่อยเล่น
เออ
กดวอลแล้ว
โอ้พี่ติเลยพี่พี่มาเป็นหวัดวันนี้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีกิววอลแล้วนะเราต้องรับคนมาเยอะๆด้วยนะไอ้ตี
พี่ตีต้องรับคนเข้ากิวนะแววไวมีดอ่ะ
มึงก็พูดกันดีกูว่ารับของกูอยู่แล้ว
เออรับคนเข้านี่ครับเซริวครับ
ตี
รับคนเข้าเซริว
คือพ่อมึงพ่อมึง
อันนี้มันวันระลึกอะไรวะเนี่ย พี่วันวันระลึกอะไรเนี่ย
มันอยากเล่นอย่างอื่นเปล่าให้คนอื่นเล่นปืนแทนมึงก็ได้นะ
วงในโดเนต
พี่ให้ผมเล่นไหมล่ะพี่ตี
มายี่สิบบาท ที่ตีมันป่วยป่วยเพราะตีมีนเทคฮอร์โมน เตรียมพร้อมผ่าไปอันนี้วงในตีจะไปผ่า
เล่นให้ก็ได้วะ
พร้อมเนี่ย
จะได้ไม่ต้องคอเยอะ
ผมเล่นคู่พี่ตีใช่ไหม
ใช่ใช่กู
โอเค
กูใจพี่เล่นปืนไหมล่ะเองอยากเล่นไม้ป่ะ
พี่พี่อยากเล่นไปละ
ไอ้เหี้ยกูปืนคมมากนะเว้ย
กูเล่นได้กูเล่นได้กูมากูเล่นได้กูเล่นได้
ลุงเล่นปืนมากูมา
เอากระสุนมาให้กูหน่อย ขาดสอง
ฟังฟังเสียงพี่
ขาดสามสาม
พี่อาจจะพูดเบานะ
ครับพี่ครับเฮ้ยในวอลในวอลห้ามห้ามรัวนะ
ครับพี่พี่ตี
พี่พี่ตีพี่ไหวปะ มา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 เอ้ยกักศพด้วยนะอย่าติดเล่นนะ อย่าติดเล่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวได้สกอร์ทอนนะ เดี๋ยวทอนจากไอ้นี่นะหนึ่งหกเป็นเจ็ดหกนะ มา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  เปิดเพลงก่อนไอ้เหี้ยเพลงแม่งไม่เดือดเลยวะ
แล้วเหรอยังไม่ประกาศเลย ประกาศ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไอ้เหี้ยถ้าไม่มีตัวเปิดเดี๋ยวกูเปิดเองมา ดูกูเลยกูเนี่ยไม้แรกไม้พรสวรรค์เลย กูล้มกูล้มเพื่อนกูล้มกูล้มเพื่อน
พระเอกมาก
เฮ้ยกูโดนซ้ำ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 
เอาตรงบ้าน
ขอขอพระเอกหน่อยขอพระเอกหน่อย
ไกลๆอ่ะ โดนยิงนะ
ยิงเหมือนกัน
สวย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 พี่วินพี่วินพี่วินแทงกันหน่อยพี่พี่วินแทงกันหน่อยพี่ชายพี่วินตายพี่วินตาย
ดูปืนให้กูดิขวาหรือซ้ายขวาเอาจากทางเรามานะ
กูตายกูตายเอากูดิเฮ้ยเพื่อนกูตายกูตายเพื่อน โอ้ไอ้เหี้ยชนะละ ผมพูดตรงแก๊งเราชนะแล้วคนดู ไอ้เหี้ย ชนะละ ทีมไอบีเหรอนะครับต้องมา ผมเปิดเพลงอะไรแบบไม่ซ้ำดีกว่า เพลงแบบ มามามาถ้าผมลุกไปตาเนี้ยมันโดนผมหมด
บ้านเขาแตกอ่ะพี่
มากูพูดแล้วนะว่าถ้ากูลุกไปตาเนี้ยแม่งหมดจริงแม่งหมดแม่งหมดจริงแม่งหมดจริง
ไม่ใช่ตรงกลาง
เออผมตามให้เลย
มาช่วยก่อนไอ้สัตว์เห็นไหมเนี่ย
พี่ตี
ตาย
ขอบปืนซ้ายนะ
กระสุนหมด
เออพี่ตีนะ
เรา
เราเรา เอาหนังมา
ไม่ลงนะพี่ต้นไม้
วิ่ง ต้นไม้
ไม่ล้มวะ ยิงไปแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยต้นต้นไม้เหรอ
เฮ้ยจะทะลุบ้านตัว
พี่ตีพี่ตีชุบไปพี่ตีเอาตัวชุบไปนะ
บ้านบ้านบ้านเราบ้านเรา
ตาย ตายอีก
เห็นไหมเนี่ยพี่สองตัว เกี่ยวอ่ะ
กูตายแล้วก็บอกเลย
ไอ้ว่าอยู่ไหนอะ ตายแล้วเปล่า
ตายแล้วตายแล้วจะบอกเลย
ไม่ต้องยิงแล้วนั่น
ชับมิดหรือว่าอะไรอ่ะ
โอ้พี่เนิร์ดติดเล่นจัด
มิดอัพปิด ไอ้แฟงดิ
คุณไหมครับ
ตัวหาเรื่องแฟงไม่มา
เออแต่ไม่มาไอ้เหี้ยแฟงไอ้เหี้ยแฟงนี่เหี้ยจัด
ไปกระสุนสี่
เขามีกระสุนให้ดูไหม
ได้เหี้ย